ดิฉันเหมือนฝันงามทิพย์ค่ะ เป็นหุ้นส่วนกับเป็นผู้จัดการร้าน Queen Studio นะคะ เรามีบริการทำเล็บ ทำผม สปา มือเท้า แล้วก็ต่อขนตาค่ะ ช่างของเราอย่างต่อขนตาเราจะใช้ช่างที่แบบใจเย็นและมีประสบการณ์มากว่า สาม ปีค่ะ ก็อย่างทำเล็บจะมีช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะ รู้สึกการจัดการในการแยกส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าใช้บริการโอเคค่ะ สามารถแยกส่วนผลิตภัณฑ์ แยกกลุ่มลูกค้า ลูกค้าสนใจบริการด้านไหนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เวลามีปัญหาก็ส่งทางแชท พนักงานก็จะตอบกลับมาไวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นวิดีโอให้เราทำตามอย่างที่เราถามอะค่ะ ในการใช้เครื่องที่ประทับใจนะคะ ก็จะเป็นการเก็บสถิติของลูกค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือสต็อก ช่วยในการตรวจสอบในแต่ละวัน แล้วก็ในแต่ละเดือนได้ดีขึ้นค่ะ อ่าอยากฝากร้าน Queen Studio นะคะ ตั้งอยู่โครงการ Mini Mall เพชรเกษม เก้าสิบแปด ค่ะ จุดเด่นของเราก็จะมีช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สามถึงสิบ ปีค่ะ สามารถแนะนำให้ลูกค้าได้หลังการบริการไปแล้วก็จะมีติดตามผลค่ะ ว่าลูกค้าพึงพอใจหรือมีความเสียหายอะไรไหมค่ะ เชิญได้นะคะ Queen Studio ค่ะ